โทรชวนไปเที่ยวนะ
เที่ยวไหน
ริทึม
ไปตอนไหน
อีกประมาณ4 ทุ่มนี่แหละ
4 ทุ่ม
อ่า
กลับกี่โมง
ตี 1
ตี 1
อืม
มันนานไปไหม
ไม่นาน
พอเลยเที่ยงคืน
อ๋อเที่ยงคืนครึ่งซักงั้นน่ะ
งั้นไม่ต้องไป
เออเที่ยงคืนเที่ยงคืน
เออ 6 ทุ่มต้องถึงบ้าน
โอเค
ทำตามกฎด้วย
มีกี่ข้อ
ห้ามกินเหล้าเกิน4 แก้ว ห้ามยืนใกล้ผู้หญิง
ครับ อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ถึงโต๊ะแล้วอ่ะพุ่งเข้าไปที่โต๊ะเลย
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ห้ามไปแวะโต๊ะอื่น ห้ามไปเดินวอกแวกโต๊ะอื่น เข้าใจไหม
อืม ครับ
พุ่งไปโต๊ะตัวเองเลย ห้ามมองผู้หญิงที่มันสวยๆ
อ่า
เข้าใจไหม พวกโชว์นมใส่เอวลอยอย่าไปมอง
อ่าอ่า อืม
ห้ามยืนใกล้
อ่า
ห้ามไปใกล้เลย เข้าใจไหม
อ่า ครับ
ถึงร้านเราต้องโทรหา ถึงร้านเราต้องถ่ายรูปมาด้วยว่าข้างๆมีใครบ้างโต๊ะมีใครบ้างถ่ายรูปโต๊ะข้างให้ดูด้วยว่ามีใครบ้าง
อืม อืม
บอกด้วยว่าที่โต๊ะมีใครบ้าง
อ่า โอเค
ไลน์ไปต้องตอบ
ตอบ
ห้ามเกิน5 นาทีนะ
5 นาที
5 นาทีต้องตอบไลน์
อ่า
ถ้าไม่ตอบมึงตาย
โอเคโอเค
มองคนอื่นขอให้มึงตาบอด
เออ
เข้าใจไหม
โอเค
เออ ถ้ากูไลน์ไปมึงไม่ตอบมึงตาย
อ่า โอเค กูไม่ไปแล้ว
เออ นั่นแหละ สิ่งที่กูต้องการ ไปอาบน้ำนอนเลยไป